สวัสดีค่ะทุกท่าน หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ โนเพิ่งกลับมาจากไปทำบุญนะคะ เป็นช่วงที่ไปแสวงบุญในเดือนเกิดนะคะ คือตั้งใจที่จะไปกราบหลวงปู่ศิลาที่พระธาตุเหมือนหินนะคะ แต่เราเดินทางไปเส้นขอนแก่น ซึ่งจะต้องผ่านอำเภอยางตลาดก่อน เราก็เลยลงแวะที่จะไปกราบหลวงปู่เวินนะคะ ซึ่งวันนั้นเราไปมันฝนตกหนักตลอดทาง ระยะเวลาที่เดินทางก็เลยทำให้กราบหลวงปู่ไม่ทันนะคะ ท่านได้เข้าพักผ่อนที่กุฏิแล้ว เราก็เลยทำบุญที่วัดนะคะ ตามจุดต่างๆ ไหว้พระตามจุดต่างๆ เพราะว่าเราจะไปอีกหลายที่นะคะ จุดตรงนี้เป็นสระที่มีพญานาคทั้งสี่นะคะ เฝ้าอยู่ตามทางเข้าออกที่จะเป็นสระสวยงามมากเลยนะคะ ผู้คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามากราบขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็กำลังสร้างเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์หลวงปู่ เราก็ได้ร่วมทำบุญได้ไหว้สักการะหลายจุดนะคะ ที่นี่จะมีที่ให้เดินชมเป็นศูนย์พระเครื่องก็มีนะคะ มีแม่ค้าเข้ามาขายของ ซึ่งมาถึงจุดนี้เราก็มาไหว้ปู่เวสสุวรรณนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ระยะทางก็หลายร้อยกิโลไปตามพิกัดต่างๆ ซึ่งก่อนจะไปถึงบ้านพี่สาวที่เขาวง พี่แกบอกว่าเราจะต้องผ่านกำมะลาไสย ซึ่งจะพานุมาชมเมืองโบราณนะคะ คือเมืองฟ้าแดดเมืองสูงยาง ซึ่งได้มาที่นี่เพราะว่านุอยากจะมานะคะ มีความฝันที่เกี่ยวกับที่นี่ แต่วันนี้จะไม่ได้คุยรายละเอียดถึงที่นี่มากนัก เพราะว่าเป็นทางผ่าน ซึ่งเราก็ต้องผ่านธรรมอุทยานอีกนะคะ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา เป็นเส้นติดถนนเราก็เลยจอดแวะกราบสักการะรูปปั้นองค์ใหญ่นะคะ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาที่ธรรมอุทยาน ซึ่งอยู่ถนนฝั่งนี้นะคะ เราลงฝั่งนี้เพราะว่ามาครั้งก่อนนู้เข้าไปที่ฝั่งนั้นแล้วฝั่งนี้นุยังไม่ได้เข้านะคะ เราก็เลยลงฝั่งนี้ทำเวลาค่ะ ซึ่งกำลังจะมืดแล้ว เก็บภาพมาให้ชมนะคะ สาธุนะคะ ใครที่ได้เห็นภาพนี้ก็ขอให้มีโชคลาภแล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวม ซึ่งวันนั้นกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ก็สี่โมงเกือบห้าโมงนะคะ ก็เลยทำเวลาเพื่อที่จะกลับบ้านของพี่สาว ก็คือที่อำเภอเขาวงนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีทริปไปทำบุญกันอีกนะคะ เป็นเวลา สามวัน สองคืน ซึ่งโน้มานอนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และก่อนที่จะกลับเข้าไปบ้านเนี่ย พี่สาวก็เลยพามากินข้าวนะคะ ก็คือขับรถทั้งวัน อยากจะกินอะไรร้อนๆคล่องคอ พี่สาวก็เลยแนะนำเป็นก๋วยจั๊บเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก อร่อยของเขาวง แล้วก็อร่อยสมชื่อมากค่ะ ถ้าใครมากาฬสินธุ์มาที่เขาวงหรือมากราบหลวงปู่ ก็แนะนำพิกัดนี้ได้เลยค่ะ ก๋วยจั๊บหัวมุมนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ได้ชมกันต่อนะคะ